สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านเลยของมินจังนะคะ EP นี้ 231 กันแล้วนะคะ ก็อยู่ในตอนที่มีชื่อว่าการต่อสู้แห่งสายเลือดนั่นเองนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ในความคิดของหยางชวน เจ้าเฟิงได้พึ่งดวงอย่างมากในการเอาชนะสวีจีเสวียน ตราบเท่าที่เขาไม่ออมมือหรือดูแคลนอีกฝ่าย เขาเชื่อว่าแม้เขาจะไม่อาจเอาชนะเด็กหนุ่มตระกูลเจ้าได้ เขาก็จะไม่พ่ายแพ้รวดเร็วเพียงนั้น ดังนั้นแล้วหยางชวนจึงไม่คิดว่าเจ้าเฟิงจะน่าเหลือเชื่อเช่นนั้นและควรค่าแก่ฉายาดารา ศิษย์น้องเจ้าระวังด้วย วิชาเสริมกายาและพลังป้องกันของเขานั้นได้อยู่ในจุดที่น่าตื่นตะลึงแล้ว หยางการเอ่ยเตือนเจ้าเฟิง ตัวเขาได้พ่ายแพ้ให้กับคนผู้นี้มาก่อน เจ้าเฟิงผงกศีรษะและเดินออกไปยังลานประลอง เริ่ม วินาทีที่เสียงของผู้ตัดสินดังขึ้น หยางชวนนั้นก็เป็นราวกับนักรบสีทองเขาพุ่งเข้าหาเจ้าเฟิง เด็กหนุ่มตระกูลเจ้ารู้สึกได้ถึงพลังอันน่าเหลือเชื่อ ที่ร่างของหยางชวนมี กระทั่งช้างก็อาจจะถูกฟาดจนตายโดยคนผู้นี้ได้ ในด้านของการเสริมกายา อาจไม่มีผู้ใดสามารถเอาชนะเขาได้ในบรรดาคนรุ่นใหม่ในงานพันธมิตรนี้ หยางชวนกำลังได้เปรียบ สัญลักษณ์เปลวเพลิงได้ส่องสว่างมากขึ้น เปลี่ยนร่างของเขาให้กลายเป็นลูกบอลเพลิงไป เจ้าเฟิงรู้สึกว่าลมหายใจและการไหลเวียนโลหิตของเขาได้รับผลกระทบเล็กน้อย ซึ่งมันมาจากปฏิกิริยาตอบสนองตามธรรมชาติ เนื่องจากความแตกต่างของความแข็งแกร่งในร่างกาย แต่ทว่าพลังโดยรวมนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่ร่างเนื้อเท่านั้น หรือมิฉะนั้นชางอยู่เย่และหลินทงคงต้องหลีกทางให้กับหยางชวนแล้ว โอ้สวรรค์ ด้านล่างลานประลองปรากฏเสียงอุทานขึ้น หยางชวนได้รวบรวมพลังทั้งหมดของเขา และกำลังจะโจมตีไปจนถึงตัวของเจ้าเฟิง แต่ทว่าผู้เป็นเป้าหมายกลับไม่กระทั่งขยับกายอะไรเลย หรือนี่เป็นเพราะว่าเด็กหนุ่มตระกูลเจ้าตั้งใจจะใช้ร่างกายรับการโจมตีเข้าไปแบบตรงๆ หากไม่ใช่ปราณแท้ กระทั่งสีดาราก็ไม่อาจจะทำเช่นนั้นได้ รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเจ้าเฟิง พร้อมกับที่เคลื่อนพลังจิตได้ไหลบ่าออกไปยังอากาศ หยางชวนนั้นราวกับลูกบอลเพลิงที่กระแทกลง สร้างหลุมขึ้นบนพื้นเบื้องหน้าเจ้าเฟิง หินทรายสีดำที่เทียบเท่าได้กับอาวุธชั้นมนุษย์แตกละเอียด เศษซากกระจัดกระจายไปทั่ว เหนือหลุมนั้นเจ้าเฟิงไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย เรือนผมสีเขียวครามของเขาพลิ้วไหวอยู่ในอากาศ ไม่มีฝุ่นผงใดๆเฉียดเข้าใกล้ร่าง และในทางกลับกัน หยางชวนได้จมลึกลงในหินสีดำ พร้อมกับที่รอยเลือดได้ปรากฏขึ้นบนร่างของเขา ร่างใหญ่โตสั่นสะท้านและพยายามดิ้นรน แต่ทว่ายิ่งเขาดิ้นรนเท่าไหร่ ร่างของเขาก็ยิ่งจมลึกลงเท่านั้น เกิดอะไรขึ้น เหล่าผู้ชมล้วนนิ่งอึ้ง เกิดอะไรขึ้นกับหยางชวนกัน เจ้าเฟิงทำเพียงยืนอยู่ตรงนั้นและไม่ได้ขยับกายเลยแม้แต่น้อย แทนที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ หยางชวนกลับพยายามฆ่าตัวตายแทนซะอย่างนั้น ทุกคนควรรู้ว่าเวทีหินทรายดำนั้นแข็งแกร่งเทียบเท่ากับอาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำ และหยางชวนกำลังใช้ศีรษะโจมตีมัน เคล็ดพลังจิต ศิษย์จากวิหารโบราณเอ่ย เคล็ดพลังจิตคำพูดที่ลึกลับและทรงพลังนี้ได้ปรากฏขึ้นในสมองของทุกคน ในยามนี้ดวงตาของหลินทงได้เพ่งมองเล็กน้อย ในยามที่มองไปยังการประลองบนลาน เจ้าเฟิงไม่จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย แต่กลับสามารถทำให้หยางชวนพยายามที่จะฆ่าตัวตายได้ เมื่ออีกฝ่ายฟื้นตัว ร่างกายก็อาบย้อมไปด้วยโลหิตจำนวนมาก แม้ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่ง เขาก็ยังคงบาดเจ็บได้ หากเขาทำร้ายตนเอง โดยเฉพาะในยามที่เขาใช้พลังทั้งหมด เจ้าแพ้แล้ว เจ้าเฟิงยกเท้าและเหยียบลงบนศีรษะของหยางชวน ที่เพิ่งจะโผล่ออกมา หยางชวนกระอักโลหิตออกมาก่อนจะสิ้นสติไป เจ้าเฟิงชนะ ผู้ตัดสินมองไปยังเจ้าเฟิงด้วยสายตาอันแปลกประหลาด มีเพียงยามที่เด็กหนุ่มเดินออกจากลานประลอง เหล่าผู้ชมจึงเข้าใจว่าสิ่งใดเกิดขึ้นกันแน่ และเมื่อผู้คนเข้าใจ จึงได้สูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บทันที ในยามนี้เจ้าเฟิงนั้นกระทั่งลึกลับและทรงพลังยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในสายตาของพวกเขาสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด เขามีฝ่ามือวายุอัศนีสำหรับการต่อสู้ระยะไกล เขาก็มีคันศรหลัวซุยของเขารวมทั้งพลังจิต และไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ล้วนแล้วแต่แข็งแกร่ง หลังจากเจ้าเฟิงเดินออกจากลานประลอง อาวเย่เทียนก็เดินขึ้นไป คู่ต่อสู้ของเขาคือฉีจิวที่เคล็ดลับดาบด้อยกว่าเพียงชางอยู่เย่ ในสถานการณ์ปกติ อาวเย่เทียนย่อมต้องเหนื่อยเล็กน้อย เพื่อที่จะเอาชนะอีกฝ่าย ร่างเทพสงครามจันทรา แสงสีเงินรวมตัวกันรอบกายอาวเย่เทียนทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปโดยสมบูรณ์ เสี้ยววินาทีต่อมา อาวเย่เทียนได้กลายเป็นแสงจันทร์ที่โจมตีไปยังฉีจิวในพริบตา เหล่าผู้ที่สามารถเข้าร่วมรอบสุดท้ายได้ ย่อมไม่อ่อนแอ ฉีจิวสะบัดดาบของเขาออกไปรวดเร็วราวกับสายฟ้า บดขยี้ทุกสิ่งในรัศมี2-3 หลาจนกลายเป็นเศษฝุ่น ฉีจิวรู้สึกได้เพียงพลังที่ไม่อาจป้องกันได้ ในยามที่โจมตีมายังร่างของเขา และพันกระอักโลหิตออกมาคำโต เหล่าผู้ชมก็เลยพูดคุยกัน ดาบของฉีจิวได้ปะทะเข้ากับร่างของอาวเย่เทียน แต่ทว่ามันได้ถูกป้องกันโดยแสงจันทร์รอบร่างของเขา เขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ ทุกคนควรจะรู้ว่าเพราะฉีจิวฝึกปรือวิชาดาบ ดาบที่วาดออกก่อนหน้าจึงสามารถคุกคามผู้ที่อยู่ในนภาที่7ได้ แต่ทว่ามันนั้นกลับถูกปกป้องโดยอ้าวเย่เทียน ในฐานะของผู้ครอบครองฉายาดารา อ้าวเย่เทียนนั้นนับว่าแข็งแกร่งโดยแท้จริง เช่นนี้สี่ดาราใหม่จึงได้ประลองรอบแรกไป พวกเขาได้เอาชนะคู่ต่อสู้ในเพียงหนึ่งกระบวนท่าเท่านั้น อยู่ในระดับที่สูงกว่าผู้อื่นมากๆเลยทีเดียว งานประลองก็เลยได้ดำเนินต่อไป ซึ่งตามกฎทุกคนต้องประลองทั้งหมด 11 ครั้ง นั่นยังหมายความว่าทุกคนต้องเผชิญหน้ากันทั้งหมดเลย และผู้ที่ชนะมากที่สุดก็จะครอบครองอันดับหนึ่งไป แน่นอนว่ามันก็เป็นไปได้ที่
คนผู้หนึ่งนั้นจะครอบครองอันดับหนึ่งแม้จะชนะเพียง10ครั้ง เพราะคู่ต่อสู้บางคนอาจจะสามารถตอบโต้ได้อย่างสมบูรณ์ การประลองรอบแรกได้สิ้นสุดลงในไม่ช้า ดาราทั้งสี่ล้วนคว้าชัยชนะไปอย่างง่ายดาย และจากนั้นครึ่งวันต่อมา การประลองรอบที่สองจึงได้เริ่มต้นขึ้น สถานการณ์ในรอบที่สองแปรเปลี่ยนไปและเหล่าดาราก็อาจจะมีโอกาสได้ต่อสู้กันเอง แต่ทว่าในครั้งนี้ทั้งสี่ไม่ได้เจอกันเอง แต่ทว่าชางหยูเย่ได้เจอกับสีจีเสียน สีจีเสียนนั้นใช้รูปแบบสายตาของเขาจนถึงขีดสุด แต่ทว่ากลับสามารถป้องกันได้แค่เพียงสองกระบวนท่าเท่านั้น พ่ายแพ้ในกระบวนท่าที่สาม
แต่ทว่าแม้กระนั้น มันก็เป็นสถิติที่มากที่สุดแล้ว ชางหยูเย่ได้ใช้สามดาบกับเขาในขณะที่ใช้กับเป่ยม่วยเพียงสองดาบ ในรอบที่สองคู่ต่อสู้ของจ้าวเฟิงก็คือกู่หลานเย่ ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ กู่หลานเย่แย้มยิ้มขมขื่นก่อนจะเอ่ยยอมแพ้ออกมาในที่สุด นางจะรู้ได้ยังไงว่าจ้าวเฟิงจะออมมือให้กับนางเช่นในการประลองแรก และใจดีต่อนาง มันมีการประลองที่น่าตื่นตาตื่นใจในรอบที่สอง เป็นการประลองระหว่างอ้าวเย่เทียนและจ้าวหยูเฟย ทุกคนคิดว่าเพราะจ้าวหยูเฟยและอ้าวเย่เทียนมาจากสำนักเดียวกัน เด็กสาวจะยอมแพ้ แต่ทว่านางกลับไม่ทำเช่นนั้น แทนที่จะรู้สึกโกรธ อ้าวเย่เทียนกลับรู้สึกยินดี เมื่อเจ้าพ่ายแพ้กับข้าตรงๆ เจ้าจะเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างเรา ร่างเทพสงครามจันทรา อ้าวเย่เทียนใช้วิชาอันเลื่องชื่อของเขา ไม่คิดออมมือ นั่นเป็นเพราะหนึ่งเขามีโอกาสที่จะชนะใจนาง และอีกฝ่ายอาจจะชื่นชมหรือกระทั่งนับถือเขาเช่นเดียวกับจ้าวเฟิง สองรางวัลของสามอันดับแรกจะกำหนดโชคชะตาของคนผู้หนึ่ง และอ้าวเย่เทียนจะไม่ยอมแพ้เพื่อสิ่งนี้ ขออภัยด้วยศิษย์พี่อ้าว จ้าวหยูเฟยแย้มยิ้มบางพร้อมกับที่ปราณแท้สีเขียวอ่อนได้ปรากฏขึ้นบนผิวที่ราวกับผลึกของนาง เมื่อมองจากที่ไกลๆ มันราวกับว่าผิวของจ้าวหยูเฟยไม่ได้สร้างขึ้นจากเลือดเนื้อ แต่ทว่าเป็นผลึกที่ถูกแกะสลักขึ้น สร้างภาพของเทพธิดาขึ้น เปรี้ยง แสงสีเขียวได้รวมตัวกันขึ้นเป็นดอกบัวในมือของเด็กสาว ป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้ ในด้านของพลัง มันยังคงหลงเหลือความแตกต่างระหว่างทั้งสองอยู่ ดังนั้นจ้าวหยูเฟยจึงถูกผลักถอยออกไป แต่ทว่านางได้บิดตัวกลางอากาศด้วยท่าทีราวกับเทพธิดา ก่อนจะโจมตีกลับ ศาลาชมของแคว้นมังกรโลหะ เป็นสายเลือดที่พิเศษอะไรเช่นนี้ แม้ว่ามันจะเจือจางนัก มันก็ยังสามารถทำให้ปราณแท้บริสุทธิ์ยิ่งนัก ราวกับว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไป เหลือเชื่อนัก ร่างในชุดดำเอ่ยขึ้นอย่างลึกล้ำ มันเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไม่มาก แต่ทว่าสายสัมพันธ์ระหว่างโลหิตและกระดูกกับปราณแท้ยอดเยี่ยมนัก สายเลือดนี้อาจจะสามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกตนของคนผู้หนึ่งได้ แต่ทว่าโชคร้ายที่มันเจือจางนัก อีกคนหนึ่งถอนหายใจ แคว้นมังกรโลหะเป็นหนึ่งในแคว้นที่ทรงพลังที่สุดในทวีปเหนือ มันมีพื้นที่ทรัพยากรและกองกำลังจำนวนมากกว่า33สำนัก ฮึ หยูเฟย มิแปลกใจเลยที่พรสวรรค์กายผันแปรของเจ้าจะสูงนัก เป็นเจ้าที่มีสายเลือดอยู่ในตัว อาเย่เทียนต่อสู้อย่างมั่นใจ ในการต่อสู้ไม่นาน ทั้งสองนับว่าเสมอกัน แต่ทว่าอ้าวเย่เทียนเห็นได้ว่าสายเลือดของเจ้าหยูเฟยไม่ได้ส่งผลต่อพลังต่อสู้มากนัก เงาเทพจันทรา ร่างของอาวเย่เทียนพลันเคลื่อนไหวราวกับแสงจันทร์ อิสระและรวดเร็ว พลังโจมตีและปราณของเขาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดก็ยังคงเป็นความเร็วอยู่ดี เขาใช้พลังสายเลือดของเขาแล้ว เจ้าเฟิงเปิดดวงตาซ้าย เด็กหนุ่มพบว่าแสงสีเงินโปร่งแสงได้ปรากฏขึ้นโลหิตของอ้าวเย่เทียน เขาสามารถตรวจจับพลังสายเลือดของอ้าวเย่เทียนได้ ในขณะที่พลังสายเลือดของเจ้าอยู่เฟยนั้นพิเศษกว่าเล็กน้อย เจ้าเฟิงพบว่ามันงดงามและทำให้ร่างของคนผู้หนึ่งสามารถหลอมรวมเข้ากับปราณแท้ได้ดีกว่า พลังสายเลือดของเจ้าอยู่เฟยพิเศษยิ่งนัก แม้ว่ามันจะไม่แข็งแกร่ง มันก็ดูราวกับได้ผ่านกระบวนการตื่นขึ้นเช่นของข้าแล้ว เจ้าเฟิงคิดในใจ ในเวลาเดียวกัน การประลองของทั้งสองก็ได้เข้าสู่ระดับที่น่าเหลือเชื่อ การประลองนี้ขึ้นอยู่กับพลังสายเลือด นั่นคือพลังสายเลือดในตำนานที่กระทั่งมีค่ามากกว่าร่างจิตวิญญาณขั้นสุดยอด เหล่าผู้ชมถอดถอนใจรู้สึกริษยา พลังสายเลือดนั้นหายากยิ่งนัก แต่ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน เหล่าผู้ที่มีสายเลือดนับว่าได้เปรียบกว่าผู้ที่ไม่มีมากนัก ในบรรดาสี่ดารา ทั้งหลินทงและอ้าวเย่เทียนต่างก็มีพลังสายเลือด บัดนี้มีอีกคนหนึ่ง เจ้าอยู่เฟยที่สามารถรับมือกับอ้าวเย่เทียนได้ในระยะเวลาสั้นๆ แน่นอนว่าเจ้าเฟิงเองก็มีพลังสายเลือด แต่ทว่าพวกเขาใช้มันอย่างลับๆเพียงครั้งเดียว จึงมีเพียงผู้ที่มาจากแคว้นมังกรโลหะที่รับรู้ได้ เจ้าเฟิงได้ค้นคว้าเกี่ยวกับพลังสายเลือดจากบันทึกในสำนักเป็นพิเศษ พลังสายเลือดนั้นเป็นเหมือนมรดก แต่ทว่าพวกมันถูกส่งต่อผ่านยีน หากขนาด รูปลักษณ์และกระทั่งความฉลาดสามารถถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นได้ เช่นนั้นพลังพิเศษเหล่านี้ก็ย่อมสามารถถ่ายทอดได้เช่นกัน หากคนผู้หนึ่งที่มีพลังสายเลือด มันหมายความว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นทรงพลังยิ่งนัก แต่ทว่าไม่มีผู้ใดรู้ว่าคนผู้หนึ่งจำเป็นจะต้องแข็งแกร่งเพียงใด เพื่อที่จะทำให้ทายาทของพวกเขาได้รับพลังสายเลือด ขอบเขตปราณเทวะหรือสูงกว่า อาจจะทำให้ทายาทของพวกเขาได้รับพลังสายเลือดได้ กระทั่งผู้ที่อยู่ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด ก็ไม่อาจจะกระทำได้เช่นนั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ EP นี้นะคะ ทุกคนยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อกับ EP ถัดไปนะคะ